สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เพิ่งจะกลับมาจากสนามเทนนิสอัลไพน์นะครับ แล้วก็ได้สูตรขึ้นเอ็นใหม่มาจากนนท์นะฮะ ก็รีบมาทดลองก่อนเลยกับไม้ Gravity Tour นะครับ ซึ่งสูตรเอ็นอันเนี้ยก็จะเป็นสูตรไฮบริด Solinco Confidential แล้วก็เส้นนอน Head Hawk Touch นะครับ พอดีวันนี้มีน้องที่เขามา demo ไม้เทนนิสนะครับ ก็เลยถือโอกาสให้น้องเขาทดลองไม้ตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับ แต่น้องคนนี้คือคุณ Nad นะครับ ก็เป็นพนักงานอยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็กำลังมาหาไม้เทนนิส หลังจากไม่ได้ตีเทนนิสมา ห้า ปีเต็ม อย่าว่าแต่ไม้เทนนิสเลยครับ ชุดเทนนิสยังไม่มีเลยฮะ ถ้าที่สังเกตตอนนี้ก็คือใส่ชุดที่เพิ่งจะกลับมาจากทำงานนะครับ แล้วก็ลงสนามเลย ไม้แรกที่ทดสอบเนี่ยจะเป็น Wilson Blade ยู เอส Open นะครับ ซึ่งก็เป็น edition ล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อช่วง ยู เอส Open ที่ผ่านมานะครับ หน้าไม้ เก้าสิบแปด pattern สิบหกคูณสิบเก้า แล้วก็น้ำหนัก สามร้อยห้า กรัม น้อง Nad เนี่ยเขาก็ตีไม้นี้ได้ดีนะครับ เป็นไม้ที่ถือว่าตีได้ consistent ที่สุดในบรรดาไม้เทนนิสที่เขาลองมานะฮะ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องที่บอลจะตกสั้นกว่าไม้อื่นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน choice ที่น้องเขาจะพิจารณานะครับ ไม้ที่สองเนี่ยก็จะมาเป็น Head Gravity Tour ที่พูดถึงไปเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าน้องเขาตีบอลได้รุนแรงขึ้นนะครับ บอลออกมาค่อนข้างจะแฟลตในช่วงแรกๆนะครับ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยเออก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น บอลมันก็จะลอยเหินๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นบอลที่มีคุณภาพนะครับ ออกไปด้วยความแรงแล้วก็ลึกนะฮะฝั่งตรงข้ามตีกลับมายากกว่าตัวที่ยิงออกมาจาก Blade อีกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เรื่อง feel เนี่ยก็เท่าที่เราคุยกับน้องเนี่ยปรากฏว่าน้องเขาชอบ feel ของ Wilson Blade มากกว่านะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ one hand backhand หรือว่า backhand มือเดียวเนี่ยที่ว่า Blade ทำได้ดีกว่าเป็นธรรมชาติกว่า ถึงแม้ว่าหน้า เก้าสิบแปด เหมือนกันเนี่ยแต่ว่า Gravity เนี่ยมันจะให้ feeling คล้ายๆกับไม้หน้าร้อยมากกว่าหน้า เก้าสิบแปด นะครับทำให้เวลาที่ตีแบ็คแฮนด์มือเดียวแล้วมันจะรู้สึกแบบเก้ๆกังๆนะครับ ด้วยความที่หน้าไม้มันจะบานที่ปลายที่หัวไม้เนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าไม้มันช้าๆ ไม้ต่อมาที่น้อง Nad เขาทดลองก็เป็น Tecnifibre T-Fight ID สามร้อย นะครับ น้ำหนัก สามร้อย กรัม หน้าร้อยนะครับ ก็เป็นไม้ที่เข้ามาแก้ปัญหาของทั้ง Blade แล้วก็ของทั้ง Gravity ได้ดีนะครับ จาก feedback ของ Upper ที่ตีด้วยเนี่ยเขาบอกว่าลูกมาค่อนข้างลึก ลึกกว่าทั้งสองไม้แล้วก็มีพลังมากกว่านะฮะ แต่เรื่อง feel เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็น้องเขาชอบ Blade มากกว่า ทีนี้ถ้าดูจากวิถีของบอลที่มันพุ่งออกไปนะครับ ทั้งสามไม้ที่ผ่านมาเนี่ยบอลจะค่อนข้างแฟลตนะครับ แต่ว่า Variety ของช็อตที่ตีจากไม้ T ไฟว์ ไอ ดี ตัวนี้ค่อนข้างจะดีกว่านะครับ คือสามารถตีได้หลากหลายกว่าได้ทั้งแฟลตได้ทั้งสปินและแถมลูกยังพุ่งไปลึกอีกด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย one hand backhand ตีได้ดีกว่า Gravity แน่นอนนะครับ นอกจากนี้เราก็ได้ให้เขาลอง Tecnifibre T-Fight สามศูนย์ห้า เอส สีขาวด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตระกูล T-Fight เหมือนกันแต่ว่าหน้า เก้าสิบแปด แล้วก็น้ำหนัก สามร้อยห้ากรัม ซึ่งพวกเราคิดว่าเขาควรจะตีบอลได้ดีกว่า T-Fight สามร้อย ไอ ดี ตัวนี้นะฮะ แต่ปรากฏว่าบอลที่ออกมาจาก T-Fight สามร้อยห้า เอส เนี่ยเบากว่าแล้วก็ตกสั้นกว่านะครับ เราก็เลยตัด choice นั้นไป ไม้ตัวต่อมาที่ได้ลองเนี่ยก็จะเป็นสาย Top Spin แล้วนะครับ ก็คือ Wilson Shift Version หนึ่ง หน้า เก้าสิบเก้า น้ำหนัก สามร้อย กรัม แล้วก็ String Pattern สิบหกคูณยี่สิบ นะฮะ จะสังเกตเห็นว่าทันทีที่เขาได้ลองตีเนี่ย ball flight เขาจะลอยสูงกว่า สาม ไม้ที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่าเทคโนโลยีของ Shift เนี่ยมันช่วยให้คนที่ตีแฟลตเนี่ยสามารถตี top spin ได้ง่าย บอลที่ออกจากหน้าไม้ไปจังหวะแรกๆ จะสังเกตเห็นว่าความเร็วที่ออกไปสูงนะครับ แต่ว่าที่ท้ายคอร์ตเนี่ยบอลมันก็จะลอยแล้วก็ม้วนตกลงที่เส้นท้ายคอร์ตอย่างค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่กำลังพัฒนาการตี topspin นะครับ แต่ต้องการเทคโนโลยีมาช่วยนะฮะ Wilson Shift ก็จะตอบโจทย์ในตรงนั้น แต่ว่าในเคสของน้อง Nad เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่ตี topspin โดยธรรมชาตินะครับ ก็ตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดของเขานะครับ แต่ถ้าเกิดจะมองแค่ว่าอาจจะเลือกไม้อันหนึ่งเพื่อเอาไว้ใช้แข่งขันนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะใช้ topspin เป็นหนึ่งในอาวุธเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยให้คนที่ตีแฟลตอย่างน้อง Nad เนี่ยเขาสามารถที่จะสร้าง topspin ได้ง่ายนะครับ แล้วก็สร้างความได้เปรียบโดยการที่ตีบอลที่สูงขึ้น แล้วก็ให้มันไปตกท้ายคอร์ตก็ฝ่ายตรงข้ามก็จะตีกลับมาลำบากนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวที่เข้าตาผมที่สุดนะ แต่ไม่รู้ว่าน้อง Nad เขาคิดยังไงนะครับ คือ Head Radical เอ็ม พี Palm T Crew นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นไม้ที่ถือว่าน้องเขาตีได้คล่องที่สุดนะครับ คือถ้าสังเกตนะฮะจะเห็นว่าน้องเขาเอี้ยวตัวตีตีบอลข้างตัวตีบอลใกล้ตัวได้ดีมากๆนะครับไม่ทั้ง forehand แล้วก็ backhand แล้วแถม power ดีด้วยนะครับ บอลที่ออกไปจากหน้าไม้เนี่ยไปลึกหลายลูกนะฮะแต่ว่าก็จะมีบางจังหวะที่อาจจะมีลั่นออกไปล้นท้ายคอร์ตบ้างนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าตัวนี้จะเป็นหนึ่งใน shortlist ที่น้องเขาจะเลือกนะฮะข้อเสียอย่างเดียวนะครับ สีไม่ได้นะมาถึง Final Verdict นะครับ ว่าน้องเขาจะเลือกตัวไหนแล้วก็ทำการ debrief ว่าโอเคจากที่ผ่านๆมาเนี่ยไม้ประมาณ ห้าหก อันที่ได้ลองเนี่ยจุดเด่นจุดด้อยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับน้องเขาก็เลือก Wilson Blade มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ โดยที่เป็น Wilson Blade ยู เอส Open นะครับเป็น Edition ใหม่ล่าสุดเลย feel จะ soft กว่า Blade ทั่วๆไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ power น้อยกว่าแต่น้องเขาบอกว่าโอเคเขาสามารถที่จะไป adapt ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้แรกสำหรับการกลับมาก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง Nad ด้วยนะครับ